เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับกับตัวนี้ Toyota Sienta Minor Change กระจังหน้าใหม่ มีกล้องรอบทิศทาง กล้องรอบทิศทางโคตรสวยเลยนะครับ ก็คันนี้ขายไม่แพง ห้าเก้าเก้า ถูกที่สุดในประเทศไทย กับตัวนี้ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันยี่สิบ ดูล้อแม็กโคตรสวย ยางใหม่ แม็กใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้าง นะครับ มือจับ นี่ ตะเข็บข้างเดิมอยู่แล้วพี่ รถรถถูกผ่อนไม่แพง ห้าเก้าเก้า ผ่อนหมื่นเดียว ห้าเก้าเก้า ผ่อนหมื่นบาท ผ่อนหมื่นเดียวบวกลบขึ้นเครดิตลูกค้าอ่าประตูสไลด์ไฟฟ้า ใช้มือเปิดก็ได้ จะใช้อะไรก็ได้นี่ดู ครบวงจรหมดดู นี่ เห็นไหมพี่ ปรับเบาะนั่งครับ นี่ นี่คือสุดยอด เดินเข้าด้านหลัง เก็บ และไอ้ตัวเบาะนี่เดี๋ยวผมพาไปดู ตัวเบาะนี่คือ เซ็นเซอร์หลังสองจุดนะ นะครับ รูปลักษณ์รูปพรรณสันฐานสวยอยู่แล้ว นี่ครับ ไอ้ปกติเจ็ดที่นั่งจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยพี่เจ็ดที่นั่งเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถูกไหมอ่า แต่ว่าเวลาพับเก็บถ้าเป็น Fortuner Fortuner ต้องพับด้านข้างอะไรเงี้ย ตัวนี้พับตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ มองไม่เห็นดูไม่รู้ เห็นไหมอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยพี่จะได้รู้เลยว่าเนี่ยครับ ผมจะเปิดให้ดูว่าเนี่ย วิธีการเก็บเบาะ มันทันสมัยแล้ว เห็นไหมครับ เวลไฟย่อส่วนนะครับเป็นเป็นเวลไฟย่อส่วนแต่ราคาโอ้ห้าเก้าเก้าถูกที่สุดในประเทศไทย ไม่มีใครขายแพงกว่าผมแล้ว เฮ้ยมีแต่คนขายแพงกว่าผม ที่อื่นขายเลขหกโผล่ผมขายมันยังไม่โผล่เลขหกเลยแต่เก็บข้างเดิมเบาะหนังดำนี่เบาะหนังดำมีทีวีแถมให้ตัวหนึ่ง นะครับดำได้ส้ม รถเดิมทุกจุดนะ นะครับเพราะร้านผมเน้น ร้านเราขายโครงสร้างเป็นหลัก ห้าเก้าเก้าผ่อนหมื่นเดียวรายได้เกินสองหมื่นทักมาได้เลยไปดูห้องเครื่องกัน นะครับห้าเก้าเก้ารายได้เกินสองหมื่นทักมาได้เลย ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตซ่อมฟรีสองปีกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่หนึ่งร้อยแปดสิบรายการทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ นะครับมีอู่ในเครือกว่า สามพัน อู่นะครับไม่ต้องกลัว มา ภาษีต่อมาแล้วหกเจ็ด ใครอยากไป test ได้กดหัวใจรัวรัว ไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ มาจ้า Sienta นี่สุดยอดจริงๆ ไมล์แปดหมื่นสามพันกิโลเมตรครับ นะครับไมล์แปดหมื่นสามพันกิโลเมตร นะครับ วิทยุเล่นได้นะครับอุ้ย โอ้ย วิทยุเล่นได้นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็เล่นได้ทุกหมวดหมู่นะครับก็เล่นได้หมดนะครับ Audio iPod เอ ยู เอ็กซ์ Phone Disc เอ วี ครับเล่นได้หมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมากล้องถอยกัน นี่กล้องถอยกล้องถอยรอบทิศทางพี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือกล้องถอยปกติอันนี้ซ้ายขวาหน้าหลังคือเขาเรียกว่ากล้องดาวเทียม นี่พี่ดูดิพี่ดูผมรถผมดิ โอ้โห ก็มาเร็วไป นี่ครับ นี่คือกล้องหน้านะ นี่คือกล้องหน้าเห็นไหม นี่กล้องหน้าแล้วนี่รอบทิศทางเดี๋ยวผมขับไปพี่เห็นเลยรถโคตรเจ๋งเลย มันรถสมัยใหม่อย่างเงี้ยมันดีตรงนี้แหละ เออพี่ดูดิ นี่เรื่องจริงนะเนี่ย เห็นไหมเมื่อกี้โชว์กล้องไป นะครับโชว์กล้องไป สวยนะ นะครับก็ระบบ อะไรอุ้ย ครับชัดเจนมีทีวีให้แอร์เย็นปุ่มสตาร์ทโตท็อปนะครับ ไมล์น้อย รถครอบครัว ผ่อนหมื่นเดียวปียี่สิบใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยห้าเก้าเก้าฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวต นะครับ โอ้โห เอาเรื่อง แอร์เย็นมาก โอ้รถขับดีมากเลยนะครับ โอ้โห ปีใหม่ไม่น้อยซ่อมให้ฟรีอีกสองปีดีกว่าดีผมนี่ warranty ดีกว่าศูนย์อีกนะ ผมบอกให้ ศูนย์ยังไม่ warranty ขนาดนี้เนี่ยผม warranty ดีกว่าศูนย์อีกนะครับ โอ้โห หวานดิพี่อย่างนี้ ถ้าเกิดใครมาที่ร้านผมถ้าเดินมาทาง บี ที เอส ก็ บี ที เอส สายสีอุดมนะครับสายสีเหลืองก็ตั้งแต่สำโรงยังลาดพร้าวลง บี ที เอส สายสีอุดมทางออกสามแต่ถ้าเกิดใครเดินทางมาบนท้องถนนก็วิ่งมาได้ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับมาไม่ถูก Google Map ให้ลูกให้หลานกดแมปมานะครับ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือเจอแน่นอนนะครับร้านเรามีหลักแหล่งชัดเจนอยู่ใจกลางเมืองไม่ได้อยู่ในป่าในหลืบในเขาและ warranty ชัดเจนมีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะครับไม่มีสาขาที่ชลบุรีนะครับพี่แจ้งให้ทราบก่อนเลย นะครับเดี๋ยวพี่ชอบคิดว่ามีสาขาที่ชลบุรีไม่มีนะจ๊ะ โอเค นะครับใครดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับพี่ ใครเข้ามาแล้วดูแล้วถูกอกถูกใจศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ